หนังฝรั่ง
Western film. Can you repeat Western film? Repeat พูดตาม
ค่ะ
Western film.
What how you spell
ไม่ค่ะ
again?
คุณพี่ผิดหมดเลยตอนเนี้ย คุณพี่แบบไม่เดี๋ยวก่อนไม่เข้าใจอะไรแบบรุนแรงเลยตอนนี้ คือคุณพี่อ่ะ โอเคทำความเข้าใจกันก่อนนะ เราอ่ะคนไทยใช่ไหม
ค่ะ
เราคนไทยแล้วที่โรงเรียนอ่ะ เดี๋ยวก่อนคุณพี่ฟังเปิดใจก่อนเปิดใจ เปิดใจก่อนนะคะ คุยกับครูนะ แล้วที่โรงเรียนไทยอ่ะพร้อมหรือยัง
ค่ะ ready ค่ะ
ค่ะ แล้วที่โรงเรียนไทยอ่ะเขาสอนอังกฤษเขาเขียนแล้วให้อ่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออถ้าสมมติคุณพี่ตาบอดอ่ะ คุณพี่คิดว่าคุณพี่จะพูดอังกฤษได้ไหมคะ สมมติคุณพี่ตาบอด คุณพี่คิดว่าคุณพี่จะเรียนพูดอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะคะ แล้วเดี๋ยวก่อนนะ คนที่ตาบอดอะเขาเกิดมาเขาพูดไม่ได้เหรอคะ เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อน
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอา
อ่าค่ะ
คุณพี่จะเขียนอย่างเดียว จะอ่านจะเขียนอย่างเดียว ไม่ใช่ค่ะ เวลาฝรั่งพูดต่อหน้าคุณพี่อย่างเงี้ย ตัวอักษรขึ้นเหรอคะ ตัวอักษรขึ้นที่หน้าเขาเหรอ คุณพี่ต้องทำอะไร คุณพี่ต้องฟังใช่ไหมคะ คุณพี่ต้องฟัง
ค่ะ
คุณพี่ไม่ต้องมาถามกูแล้วเขียนยังไง อ่านยังไง มันไร้สาระมากๆเลย จริง ๆ ไม่เอาค่ะ เพราะว่าตอนคุณพี่ตัวเล็กๆอ่ะ คุณพี่เป็น baby อ่ะ ที่คุณพี่พูดไทยได้ คุณพี่ไม่ได้อ่านมาจากใครเลยนะ คุณแม่คุณพ่อคุณแม่พูดใส่คุณพี่ใช่ไหม คุณพี่ได้ยิน แล้วคุณพี่ก็พูดตาม ตอนเนี้ยไม่ต้องสนใจเลยเอาไปทิ้งให้หมดเลย ปากกาดินสอกระดาษเอาไปทิ้งให้หมดเลย ไม่เอาการอ่านการเขียนค่ะ ฟังแล้วพูดตามโอเคไหม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าแบบครูพูด western สมมุตินะ อย่างเมื่อวานครูพูดอะไรสักอย่างครูพูดแบบ natural natural พี่ก็ natural natural แล้วครูแบบงงมาก ครูไม่ได้พูด natural อย่างเงี้ย
อือหือ
เออ โอเค ครูพูดว่า western โอเค พูดตามค่ะ western
Western
very good โอเค อันนี้นะ การพูดเกิดจากการฟังนะคะ ไม่ใช่การอ่านนะคะ คนตาบอดก็พูดได้ค่ะ เขาไม่ต้องอ่าน เขาไม่ต้องคำอักษรเบรลด้วย เราฟังแล้วเราพูดตามแค่นี้ง่ายๆ โอเค So how was the series you watched yesterday? What was it about?
เอ่อ What you say?
What was the series?
I don't know how to say.
Ask me. You ask me. ถามฉัน
อืม
เธอไม่รู้ เธอก็คุณไม่รู้คุณถามฉัน คุณอยากได้คำไหนคุณถามฉันสิภาษาไทยพูดมาเลย
เออ
อยากได้คำไหน
โอเคค่ะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับปล้
โอเค อ๋อทีละคำค่ะ
นที่อยู่บนเครื่อง
จะให้ครูแปลให้เหรอ
ปล้น
ครูไม่แปลให้ค่ะ คุณต้องพูดออกมาเอง เอาเป็นคำศัพท์ค่ะ ที่คุณอยากพูด อ่ะ ตั้งคำว่าปล้นใช่ไหมคะ คุณต้องมีความพยายามสูงๆเลย
ค่ะ
เพราะว่า ใช่ไหมอ่ะ ปล้น is robbery rob rob
Robbery.
It's about robbing. Okay, very nice. So, and do you like that film? Do you like it?
Yes, I like
Why do you like it?
because the cinema is sound 这个 sound 这个 sound okay
อืม
อืม
อยากได้คำไหนถามเลยค่ะ ตื่นเต้นหรืออะไร อยากได้
ใช่ใช่เสียงคือเสียงประกอบ
อ่ะทีละคำค่ะเราไม่เน้นประโยคยาว
ตื่นเต้น
เราเน้นถามตอบห้วนๆใส่กันก่อน เราห้วนๆใส่กันก่อน เอาแค่รู้เรื่องกันพอเนาะไม่ต้องประโยคยาว เอาประโยคสั้นๆ โอเค it's ตื่นเต้น is interesting. The sound is interesting.
In the sound is interesting. Interesting.
Interesting.
Interesting.
อ่ะคุณพี่ช่วยหาอะไรมาดันมือถือหน่อยค่ะ ไม่งั้นครูมองไม่เห็นหน้า
เห็นไหมคะ
จะได้ไม่ล้มอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวมันจะล้มอีก And what else? How is the story? How was the story? Can you tell me? I haven't watched it before.
เออ They the cinema
The film, the movie.
have the film
Cinema คือโรงหนัง
the movie have five people in the plan they ขนทอง ขน
โอเค carry gold.
อ๋อ They carry go to other country.
Other country, very good. Which country will they have to carry to?
อืม I don't know because I sometimes I know sometimes I understand sound
But you
เออ
read it, right? You read the Thai subtitle.
No, no, no,
ก็
no, no, because I
เนี่ยเดี๋ยวก่อนฟังก่อน เพราะคุณไม่อ่านไงเพราะคุณไม่อ่านคุณก็เลยไม่รู้ความหมายไง ครูบอกให้อ่านซับไทยค่ะ
คือ <laughs> I was in the morning during I
อ๋อ อ๋อ
on the way
อ๋อ very good
ได้ to ได้ car
โอเคไม่เราไม่ดูระหว่างขับรถนะที่ครูให้ไปดูนี่ไม่ดูระหว่างขับรถนะคะอันตรายแล้วก็ไม่ได้อะไร
ขับรถ
ถ้าจะระหว่างขับรถ
Just listening.
โอเคถ้าจะ listening อ่ะไปดูอย่างอื่นไปดูพอดแคสต์อย่างอื่นเพราะว่าครูอยากให้แบบถ้าดูซีรีส์อยากให้แบบอยากให้ดูด้วยอะค่ะจะได้เพราะว่าบางทีเขาบอกว่า water อย่างเงี้ยสมมุติเราไม่รู้คำว่า water สมมุตินะคะอ๋อ I will drink water อ๋อ water แปลว่าน้ำอ่ะรู้ทันทีเลยอย่างเงี้ยแบบ ยังไงอ่ะมันมีภาพและเสียงและความหมายแบบตุ้มๆไปเลยเนาะจะทำให้เราเรียนรู้ได้ดีแต่ถ้าเราขับรถอ่ะเราไปฟังอะไรก็ได้นี่คะ ที่มันไม่ต้องเห็นภาพเออเนาะไม่ต้องซีเรียสขับรถก็ขับรถไปนะคะดูซีรีส์ก็ดูตอนก่อนนอนอย่างนี้เนาะ
อืมแต่คิดว่าน่า
เพราะว่า ค่ะ แต่
ค่ะแต่คิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนเรื่องน่าจะหาเรื่องที่มันฟัง
คุณเดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวหยุดหยุด เดี๋ยว เออไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะนักเรียนหลายคนเป็นแบบนี้คือแบบเหมือนไม่ยอมรับสิ่งที่ครูมอบให้อะค่ะตอนเนี้ย เพราะครูแบบเหมือนเรามาหาความรู้จากครูถามครูว่าทำยังไงครูก็บอกทุกอย่างแต่เราก็จะ แบบอย่างเงี้ยโอเคฟังนะคะ ที่เราฝึกดูซีรีส์ฝึกฟังซีรีส์เนี่ยฟังให้คุ้นเคยก่อนคุ้นเคยก่อนเช่นสุนทราภรณ์มันร้องแบบนี้เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตมันร้องแบบนี้เราจะรู้ sound อะว่าแบบอ๋อมันมีแบบท่วงทำนองของมันนะคะแต่ละภาษาไม่ใช่ฟังเอาเข้าใจนะ ฟังให้คุ้นเคยก่อนค่ะฟังให้คุ้นเคยก่อน เอออย่าเพิ่งเอาศัพท์นะ
โอเคค่ะ
เอออันดับแรกคุ้นเคยก่อนอ๋อเสียงมัน เสียงมันประมาณนี้อย่างเงี้ยเสียงมันประมาณนี้แล้วก็พอเราเกิดความคุ้นเคยความอะไรเราก็จะรู้สึกสบายใจขึ้น แล้วเราดูหนังอะดูเพื่อสนุกนะไม่ใช่ดูเอาคำศัพท์ เพราะถ้าเราดูเอาคำศัพท์เราจะเครียดเครียดเครียดสติแตกสติแตกคือไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเราดูเอาสนุกอะ คือฮัลโหล ดูวันเดียวจะเอาคำศัพท์แล้วเหรอ ครูบอกแล้วซีรีส์อ่ะมันเรื่องยาว ซีรีส์มันยาว มันดูทุกวัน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  เป็น20-30วันโน่นกว่าจะจำได้สักคำอะค่ะ คุณต้องใจเย็นนะ เออ
โอเคค่ะ
คุณใช่ค่ะ มันจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยว สมมติมันบอกว่า murder อย่างเงี้ย murder แบบอาฆาตกรรมสมมุติเนาะ เราไม่เคยรู้คำนี้มาก่อน มันพูดว่า murder เขียนยังไงก็ไม่รู้ ไม่ใช่สาระสำคัญ เขียนยังไงก็ช่างมัน ฉันไม่ได้จะไปเขียนเรียงความ เดี๋ยวถ้าฉันอยากรู้ฉันค่อยไปเปิดหาได้ เออ ปากคุณได้ยินเสียงคำว่า murder คุณก็ได้ยิน murder ใช่ไหม แล้วความหมายมันเขียนว่าฆาตกรรมคุณจำไม่ได้ทันทีหรอก แต่มันพูดคำนี้บ่อยมาก ขึ้นมาบ่อยมาก ประมาณรอบที่100อ่ะ คุณถึงจะจำได้ค่ะ ใช่ไหม
โอเคค่ะ
คุณไม่ใช่ คือคุณจะดูเป็นร้อยล้านเป็นล้านรอบ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแบบไม่ยอมเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่จดจ่อกับสิ่งไหนอ่ะ คุณคิดว่าจะเปลี่ยนครูเปลี่ยนหนังสือเปลี่ยน มันไม่ใช่ที่สิ่งอื่นเลย มันเป็นที่